สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่าไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนพฤศจิกายน พศ 2567 ของผู้ที่เกิดราศีธนูค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกกันเลยนะคะ ดวงชะตาโดยรวมเรื่องแรกนะคะ ของชาวราศีธนูค่ะธาตุไฟพระพฤหัสเลข 5 เป็นดาวเจ้าเรือนนะคะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 14 มกราคมของทุกปีค่ะ การงานของชาวราศีธนูค่ะ โดดเด่นอะไรบ้างนะจ๊ะ ขึ้นมาเดอะชาลอตค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องมีการวิ่งเต้นติดต่อประสานงานนะคะ คนที่ทำงานของตัวคุณเอง หรือว่าทำงานประจำอะค่ะ จะมีการติดต่อสื่อสารไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือว่าต่างจังหวัดนะ ช่วงนี้นะคะ คนที่ทำงานเกี่ยวกับ งานของตัวเองอสังหาริมทรัพย์อะค่ะ เป็นนายหน้าค้าที่ดินนะคะ จะมีการติดต่อวิ่งเต้นนะคะ แต่นี้ก็คือมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จนะคะ ได้เปอร์เซ็นต์ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ การงานของคุณนะช่วงนี้ ส่วนคนที่ยังไม่มีงานค่ะ หรือว่าคนที่กำลังมองหางานอยู่นะคะ มีเกณฑ์ได้งานค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเอง ต้องขยันในการส่ง เหมือนกับว่าต้องขยันในการไปสมัครงานหรือว่าส่งข้อมูลของตัวคุณเองอะค่ะนะคะ ช่วงนี้อาจจะต้องขยันนิดนึงนะจ๊ะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีธนูค่ะ ประจำเดือนพฤศจิกายนนี้เป็นอย่างไรบ้าง The Magician ค่ะ ว้าวว้าวมีการเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่คุณเล่นหุ้นร่วมลงทุนอยู่นะคะ อันนั้นจะได้กำไรมานะคะ แล้วก็มาจากความรู้ความสามารถ มีไอเดียสร้างสรรค์ หรือว่าเป็นงานที่คุณเพิ่งจะเริ่มต้นนะคะ มองเห็นเลยค่ะ ช่องทางนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้จะมีคนร่วมหุ้นนะคะ เป็นพิเศษนะ แล้วอีกอย่างหนึ่งค่ะ อาจจะมีเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเข้ามาด้วยนะคะ มีอะไรมาแบบฟุกๆนะ แต่อย่างที่บอกว่า เล่นอะไรหรือว่าเหมือนกับลงทุนอะไรก็คือให้มีสติคิดให้รอบคอบนะคะ จะได้มีกินมีใช้ทั้งเดือนจ้ะ การงานการเงินต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ มาดูสุขภาพนะคะของชาวราศีธนู เดอะซันค่ะ ช่วงนี้นะคะ อาจจะมีเกณฑ์เดินทางบ่อยอย่างที่บอกนะ อาจจะต้องไปติดต่อ ต่างชาติต่างภาษาหรือว่าการเดินทาง เพราะฉะนั้นพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารให้เป็นประโยชน์นะคะ มันออกกำลังกายนะ แต่นี่บอกว่าชิลๆค่ะสบายๆนะคะ แต่ก็ดูแลกันบ้างนะคะ ต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรัก การงานการเงินสุขภาพโอเคและมาดูความรักค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้าง ขึ้นมาค่ะ The World ค่ะ คนที่ มีคู่อยู่แล้วนะคะ มีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดาค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้านะคะ ส่วนคนโสดค่ะ มีคนที่ถูกตาต้องใจหรือว่าคบๆคุยๆกันอยู่นะคะ มีเกณฑ์ลงตัวนะจ๊ะ แสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยค่ะ การงานการเงินโชคลาภสุขภาพความรักไปแล้วมาดูค่ะ ว่าดวงชะตาโดยรวมประจำเดือนพฤศจิกาของท่าน มีเรื่องไหนที่โดดเด่นบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะจะมีคนที่เข้ามานะคะ อันนี้จะโดดเด่นเกี่ยวกับเรื่องการงานนะ เพราะฉะนั้นการงานของคุณค่ะ จะมีคู่ค้าคู่ลงทุนมาร่วมลงทุน เพราะฉะนั้นให้ดูเอกสารสัญญาการค้ำประกันการอะไรดีๆนะคะ หรือว่าคุณมีโปรเจกต์ที่จะทำงาน เพราะฉะนั้นอันนี้มีเกณฑ์ที่จะเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนนะคะ การหาแหล่งเงินลงทุนนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือให้ดูเรื่องเอกสารดีๆนะคะ มันก็คือมีเกณฑ์สำเร็จค่ะ ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเองนะคะ อยากจะสื่อสารอะไรกับคุณเป็นพิเศษนะ ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ The Hermit มันท่านบอกว่าช่วงนี้นะ จะทำอะไรนะคะ พินิจพิเคราะห์พิจารณาเป็นพิเศษนะ ก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องการงานที่คุณจะร่วมลงทุนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีคนที่อายุมากกว่าเข้ามานะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่นะคะให้ เหมือนกับว่าจะให้การช่วยเหลือนะเพราะในเกี่ยวกับที่คุณจะลงทุน เพราะฉะนั้นก็คือให้ดูแลดีๆ ให้ดูแลเป็นพิเศษนะคะ ให้รอบคอบให้ละเอียดนะคะ กับการที่จะเซ็นสัญญาหรือว่าหาเงินลงทุนหาผู้ร่วมทุนอย่างเงี้ยค่ะนะคะ มันพินิจพิเคราะห์นะคะ กับสิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตของคุณนะคะ ภายในเดือนนี้นะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนายเพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีธนู คิดหวังสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ พบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังคำทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจ ฝากกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ